สวัสดีครับพี่น้องอสม.ทั่วประเทศนะครับผมรัฐมนตรีช่วยสาธิตนะครับ ก่อนอื่นผมเรียนว่าการทำงานของเราที่ผ่านมาทั้งสองระลอกในการระบาดโควิดที่ผ่านมาเราทำสำเร็จนะครับ ครั้งนี้เป็นการระบาดระลอกที่3ซึ่งสถานการณ์ค่อนข้างที่จะหนักสำหรับทุกท่านผมยังมั่นใจในตัวท่านครับว่าท่านจะทำสำเร็จเพราะฉะนั้นผมอยากจะขอให้ทุกท่านได้ตั้งใจและก็มุ่งมั่นที่จะทำหน้าที่ในการเป็นนักรบสีเทาต่อสู้กับสถานการณ์โควิด พี่น้องอสม.ครับนอกจากเราต้องป้องกันตัวเองแล้วเนี่ยมีเรื่องหนึ่งที่เราต้องทำร่วมกันนะครับทั้งเป็นการสร้างความปลอดภัยให้กับตัวพี่น้องอสม.เองนะครับทั้งเป็นการช่วยตัวเองช่วยครอบครัว แล้วก็เป็นการช่วยประเทศด้วย นั่นคือการฉีดวัคซีนครับ พี่น้องอสม.ทั่วประเทศจะต้องเป็นหลักจะต้องเป็นคนที่แนะนำให้คนทั้งประเทศฉีดวัคซีนให้ได้ครบเพื่อสร้างภูมิคุ้มกันหมู่ให้กับประเทศเรา ผมอยากจะเชิญชวนให้พี่น้องอสม.ทั่วประเทศได้ฉีดวัคซีนให้ครบทุกคน เชิญชวนคนในครอบครัวของทุกท่านลุกขึ้นมาฉีดวัคซีนนะครับไม่ต้องกังวลนะครับการฉีดวัคซีน วัคซีนทุกยี่ห้อมีความปลอดภัย มีผลกระทบบ้างแต่ก็เพียงเล็กน้อยเท่านั้นนะครับขอให้พวกเราได้สร้างความปลอดภัยให้กับตัวเองในการปฏิบัติหน้าที่โดยการฉีดวัคซีนให้กับตัวเองฉีดวัคซีนให้กับครอบครัวและเป็นผู้นำในการนำคนใน ชุมชนท่านในหมู่บ้านท่าน ลุกขึ้นมาฉีดวัคซีน ให้สร้างภูมิคุ้มกันหมู่เพื่อประเทศไทยจะได้เดินไปข้างหน้าเราจะก้าวข้ามสถานการณ์โควิด -19 ไปด้วยกันเราจะฉลองปีใหม่กันใน ปี 2565 ครับขอบคุณมากครับ